สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีสิบอันดับ อี พี นี้เป็นพระที่มีราคาแต่หลายคนไม่รู้ว่ามีราคาและเป็นพระที่อยู่ในบ้านคนเนี่ยคิดว่าเหมือนพระกฐินพระป่าแต่ว่าเป็นพระที่เฮ้ยขายได้เหรออะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพระที่ผมคัดจากสถิติที่เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านมาขายผมที่ออฟฟิศและไม่รู้ราคามักจะไม่รู้ว่าพระรุ่นนี้มีราคาเพราะหลายคนเนี่ยไปโฟกัสว่าจะต้องเป็นหลวงปู่โตะจะต้องเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมพระประเภทนี้บางทีเป็นรองลงมาแต่ว่ามีความเล่นหากันมีสภาพคล่องแล้วก็เป็นพระที่พบเจอได้บ่อยในบ้านชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่าพระประเภทนี้มีราคาคัดสรรมาแล้วว่าเป็นพระที่พบเจอได้จริงมีโอกาสเจอได้ทุกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นลุงวินมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงท่านผู้ว่านะครับผมหมายความว่าไม่ว่าจะคนรวยหรือคนจนพระประเภทนี้สามารถมีอยู่ได้ทุกบ้านและก็พบเจอได้บ่อยไปกันที่อันดับที่หนึ่งชินราชหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือถ้าเปรียบเป็นรถก่อนเลยนะถ้าเบนซ์ บี เอ็ม เป็นสมเด็จวัดระฆังหรือว่าเบนซ์ บี เอ็ม เป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือก็เลยก็ประมาณฟอร์จูนนะคือผมไม่ได้มาเปรียบเทียบศักดิ์ศรีพระหรือว่าใครยังไงแต่ว่าผมกำลังเปรียบเทียบเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยก็เหมือนฟอร์จูนถือว่าเป็นพระที่ระดับประเทศแล้วก็เล่นหากันก็จะมีรุ่นที่เล่นแพงบ้างรุ่นที่เล่นไม่แพงบ้างแบบนี้เรียกว่าชินราชหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเป็นเนื้อนวะโลหะแบบนี้เป็นกรรมการถ้าไม่กรรมการเนี่ยก็เล่นกัน สามสี่ พันถ้าเป็นกรรมการก็ประมาณ หมื่น บวกลบเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคานะถ้าเกิดว่าหลุดกล่องมาแบบนี้เราอาจจะไม่รู้เลยว่าคือที่ไหนจะทำคล้ายๆชินราชครึ่งซี่วัดสุทัศน์นะครับผมจะเหมือนกันพระองค์เนี้ยลูกค้าผมเป็น เอฟ ซี มาจากอเมริกานะบินมาจากอเมริกาเลยเพื่อนๆย้อนไปดูโพสต์เก่าผมมาเคยโพสต์ไว้เมื่อประมาณสักสิบกว่าวันที่แล้วเป็นลูกศิษย์เลยแล้วก็พระบ้านนี้จะเป็นกรรมการหมดเลยกลับมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ขนพระเนี่ยหลวงพ่อพรหมมาให้ผมเนี่ยบานเลยแต่องค์เนี้ยประเมินกันหมื่นเจ้าของเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยคิดว่าพระเล่นกันพันสองพันผมบอกไว้ว่าพี่ผมซื้อให้เก้าหมื่นหรือแสนเนี่ยจำไม่ได้มีหลายองค์ถึงได้บอกว่าคนไม่รู้เนี่ยก็ไม่รู้ราคาเลยแล้วก็ไม่คิดว่าพระเนี่ยเล่นกันเป็นหมื่นเป็นไรอาจจะไม่ได้แพงเป็นแสนเป็นล้านแต่อย่างน้อยอยากให้โฟกัสว่าพระประเภทนี้มีอยู่ในบ้านแล้วหลายคนก็ไม่รู้ว่ามีราคาจดจำภาพจดจำราคาถ้าหลุดกล่องแบบนี้ดูดีๆนะครับผม save ภาพเก็บไว้นะไปกันต่อที่อันดับสองจะเป็นลูกย่อยบ้างแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระกฐินพระป่าถือว่าเป็นพระที่มีสภาพคล่องเป็นพระที่เจอบ่อยนะในบ้านผมเจอบ่อยผมไปเหมาได้ที่แปดริ้วมาหรือแปลงยาวนี่เนี่ยเจ้าของเนี่ยทำบุญเก็บไว้ไม่รู้เรื่องมีอยู่สิบเอ็ดกล่องรุ่นนี้รุ่นที่เท่าไหร่ผมไม่มั่นใจวิชาการผมไม่ถนัดจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่ากุมารทองหลวงพ่อสาครก็เล่นกันประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับผมถึงจะไม่แพงมากแต่เป็นพระที่มักอยู่ตามบ้านเนี่ยมักอยู่ในพระกฐินพระป่าถ้าหลุดกล่องอาจจะดูเหมือนเป็นพระไม่มีราคานะครับผมไปกันต่อที่อันดับสามจะค่อนข้างมาโซนเป็นพระพื้นที่และวนกลับมาที่ภาคตะวันออกชลบุรีเหรียญพระอุปชาหลังปีศูนย์สี่เหรียญพระอุปชาหลังเนี่ยอยู่แถวบางละมุงวัดอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่เขาเรียกว่าเหรียญอุปชาหลังเป็นพระดังในท้องถิ่นแถวสัตหีบแถวบางละมุงเป็นพระที่ดังโซนนั้นแต่ก่อนเล่นหากันหลายพันเจ็ดแปดพันนะครับผมมีแยกบล็อกหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่เดี๋ยวนี้ก็ สองสามพันสวยๆก็ยังขายได้อยู่อย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นพระที่แพงมากแต่ว่าเป็นพระที่ในโซนเขตชลบุรีเนี่ยเป็นพระที่เจอได้ทุกบ้านนะเจอเหมือนเหรียญพ่อแดงวัดช่องลมรุ่นแรกนะครับผมเป็นพระที่พบเจอได้มากแล้วก็เป็นพระที่อยู่ในกองเหรียญเลยเวลามีคนมาขายตรงเนี้ยถ้าอัลบั้มเหรียญนะผมจะเจอเหรียญเนี้ยติดอยู่ประจำเลยไม่เหรียญก็สามเหรียญสี่เหรียญบางบ้านเนี่ยเคยเจอสิบกว่าเหรียญซื้อกันตอนนั้นแพงด้วยตอนนั้นเล่นกันเหรียญละหกเจ็ดพันก็ซื้อกันไป เจ็ดหมื่นกว่าบาทเจ้าของเนี่ย Amazing wow เลยคือรู้แหละว่ามันไม่ได้แพงเป็นหมื่นเป็นล้านแต่ว่ามันเป็นพระที่ขายได้หรอมันเป็นพระที่หลายพันหรอถ้า เอฟ ซี ผมหรือเพื่อนๆคนใดก็ตามเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ชลบุรีอาจจะไม่รู้จักเลยว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เล่นกันในท้องถิ่นนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาเหรียญอุปชาหลังประมาณ สามถึงสี่ พันนะครับผมสภาพนี้ไปกันต่อที่อันดับที่สี่ก็ยังอยู่ในโหมดของโซนละแวกชลบุรีอยู่นะครับผมเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านคลองเป็นรุ่นสองเขาเรียกวัดบ้านคลองก็คือว่าไม่ได้ออกที่วัดท่านแบบนี้เป็นเนื้อพิเศษไม่ใช่เนื้อเงินนะเป็นกระไหลเงินหน้าทองหรือเขาเรียกอย่างว่าเนื้อสามกษัตริย์จะค่อนข้างหายากกว่าเนื้อทองแดงก็เล่นกันประมาณสัก สองถึงสามพัน บาทแต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยเป็นพระกึ่งกึ่งกฐินพระป่าที่มีราคาเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ขายได้ สองพัน ผมเคยเจอเป็นลังที่ผมคัดมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพระที่เจออยู่ได้บ่อยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ราคาพอเวลาผมไปซื้อเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้บอกแล้วแต่วุฒิเลยผมไม่รู้ราคาไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่ผมว่าพี่องค์ละ สองพัน มีอยู่สิบแปดกล่องก็ สามหมื่นหกพัน มีอยู่ลังก็ สองแสน ไม่ใช่เป็นพระที่แพงมากแต่พระที่ผมคัดมานั้นคัดจากสถิติที่มันพบเจอได้บ่อยอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์กว่าการที่เรามีพระองค์ละ สามแสน สองแสน เพราะบางทีพระองค์ละ สองแสน องค์ละ สี่หมื่น เนี่ยเป็นเป็นพระพื้นๆที่คนรู้ราคาอยู่แล้วแต่พระประเภทนี้เป็นพระที่คนคิดว่าไม่มีราคาดังนั้นจึงสำคัญและจึงจำเป็นที่เราควรจะรู้ว่าพระประเภทนี้มีราคาแล้วครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ห้ายังวนเวียนอยู่แถวโซนภาคตะวันออกอยู่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดแบบนี้ปีอะไรผมไม่มั่นใจถ้าหลุดจากกล่องเนี่ยเหมือนพระกฐินพระป่าเลยเหมือนพระไม่มีราคาเลยเพราะว่าไม่ได้เขียนอะไรจดจำภาพไว้แบบนี้เรียกว่าพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเป็นพระที่เล่นกันนะก็เป็นพระที่มีสภาพคล่องมากพระประเภทนี้ผมเจอบางทีมัดหนังยางอยู่ตามหลังตู้เย็นบางทีกองอยู่กับพระที่ไม่เล่นบางคนเนี่ยขนพระกล่องมามองผิวเผินเนี่ยเหมือนพระไม่มีราคาคัดไปคัดมาเจออย่างเงี้ยสี่องค์พระกล่องเนี่ยบางทีก็มีราคารูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดเป็นพระที่โซนชลบุรีลูกศิษย์หลวงพ่อคงเนี่ยถือว่าเยอะปีนี้เป็นปีทองหลวงพ่อคงราคาสนนราคาขึ้นมาตามในกลุ่มลูกศิษย์ที่เล่นหากันในพื้นที่หรือส่วนกลางเนี่ยเป็นพระที่ขายง่ายอย่างนี้ก็สนนราคาประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทไม่ได้ถูกนะ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่หกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเงินแบบนี้เขาเรียกว่ารุ่นวอกระจายเป็นหล่อโบราณแบบนี้ข้างใต้เนี่ยฐานจะจะมีตัววออยู่เล็กๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเปล่าในรูปนะผมพยายามจะให้ดูเพื่อนๆลองดูแต่ไม่มั่นใจว่าจะเห็นหรือเปล่าหลวงพ่อเงินเนี่ยนอกจากไอ้รุ่นที่ว่า สองสาม ล้านจอบเล็กจอบรุ่นแรกอะไรแล้วเนี่ยมันมีรุ่นอื่นอีกเยอะนะครับผมวอกระจายแบบนี้ใครเสกอะไรยังไงผมไม่รู้นะครับผมแต่จดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้ก็เล่นกัน ห้าพัน หกพัน บาทบางคนคิดว่าเป็นพระเก๊บางคนคิดว่าแท้แต่เป็นพระที่ไหนไม่รู้ราคาอย่างน้อยเราเจอก็ยังคุ้นตาหลวงพ่อเงินบางทีมันมีหลากหลายรุ่นมีเป็นสิบ สิบรุ่นที่เล่นหากันนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้เล่น ห้าหกพัน บาทหลวงพ่อเงินวอกระจายนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดวนกลับมาที่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือแบบนี้เรียกว่ากิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปีสองเจ็ดถ้าหลุดกล่องมาเนี่ยเพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่านี่คือกิ่งหลวงพ่อพรหมอาจจะคิดว่าพระเล่นกันสองสามพันฟังดีๆนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเป็นพระที่เล่นกันเป็นพระที่เล่นกันแพงนะครับผมแบบนี้เล่นกันสองสามหมื่นแต่แบบนี้จะพิเศษกว่าเป็นกรรมการก็สนนราคาก็ประมาณ สี่หมื่น สามสี่หมื่นแต่เอากันว่าซื้อกันง่ายขายกันคล่องแบบนี้ถ้าเราเจออยู่ในบ้านหรือเราไปเจอที่ไหนเนี่ยขอให้พึงระลึกไว้ว่าเป็นพระที่มีราคาพระองค์นี้ผมได้มาองค์เดียวกับบ้านที่ เอฟ ซี ผมที่อยู่อเมริกาที่ว่าบินกลับมาแล้วเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นหลานเนี่ยนะผมจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะมีพระหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนี่เยอะมากแบบนี้ถ้าหลุดกล่องมาเราก็ไม่รู้ว่านี่คือพระแพงแบบนี้กรรมการด้วยพิเศษกว่าธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรรมการก็ สองสามหมื่นอยู่ดีนะครับผมแบบนี้กรรมการก็จะแพงกว่ากันอีกกิ๊กหนึ่งจดจำภาพจดจำราคาไว้นะครับผมแบบนี้เรียกว่ากิ่งรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือไปกันต่อที่อันดับที่แปดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปีหนึ่ง ห้า เนื้อนวะโลหะหน้าเงินเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปีหนึ่งห้าเนี่ยเขาเล่นเป็นปู่โตเสกบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยพระกล่องใหม่ๆแบบนี้ไม่เล่นมั่งหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยมันปีหนึ่งห้ามันไม่ทันท่านเนี่ยก็อาจจะอุปมาอุปไมยเป็นว่าเป็นพระที่ไม่มีราคาเป็นพระที่ไม่เล่นหาหรือเป็นพระเก๊หรือเป็นพระเสริมหรือเพราะว่าปีหนึ่งห้ามันจะทันท่านได้ยังไงในเมื่อไม่ทันก็เป็นพระที่ไม่มีราคานะครับผมบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดไปเลยว่าไม่มีทำอะไรแต่จริงๆแล้วพระหลายรุ่นเนี่ยเขาเล่นกันหลายวาระเขาเล่นเป็นว่าเป็นเกจินู่นเกจินี้ท่านเสกอย่างรุ่นนี้เขาเล่นเป็นหลวงปู่โตเสกให้แบบนี้ก็จะเป็นเนื้อพิเศษเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับผมแบบนี้ก็เล่นกันหลายพันสามพันสี่พันเจ้าของดูในอินเทอร์เน็ตมาก็คิดว่าเหรียญปู่เอี่ยมปีหนึ่งห้าเล่นกันเจ็ดแปดร้อยผมบอกว่าเฮ้ยนี่มันเนื้อนวะนะนี่มันหน้ากากเงินแบบนี้เล่นกันแพงสามสี่พันบางคนไม่รู้ราคาพระไม่รู้ว่าพระตัวเองมีราคาพอมาคัดแล้วถึงจะตกใจถึงจะรู้ว่าพระที่ตัวเองมีอยู่เป็นพระมีราคาบางคนคิดไปเองว่าเฮ้ยพระกล่องคงไม่มีราคาเฮ้ยพระเนื้อผงแบบนี้ไม่มีราคาพระอันนี้ไม่รู้ที่ไหนไม่มีราคาเพราะไปโฟกัสแต่หลวงพ่อกวยไปโฟกัสแต่หลวงปู่ทวดหลวงทิมเวลามาคัดเนี่ยผมจะบอกอยู่ตลอดว่าพี่พี่พระแบบนี้มันเล่นกันนะแบบนี้มันแพงนะแบบนี้มันไม่แพงแต่มันมีหลายองค์มันขายได้นะแววตาสีหน้าของคนที่ดีใจของคนที่ไม่ได้คิดมาก่อนว่าพระที่ตัวเองขนมาเนี่ยจะขายได้ถึง สามพันไหมถึง ห้าพันไหมหรือ สองพันไหมแต่พอเขารู้ว่าพระมันขายได้ แปดหมื่น เนี่ยรู้ว่าพระมันขายได้ เจ็ดหมื่น วุฒิเลือกไปแปดองค์เนี่ยขายได้แสนสี่พอเขาได้ตังค์เนี่ยมัน Amazing ผมถึงได้พยายามจะทำคลิปมาเพราะผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าพระเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันมีราคาไปกันต่อที่อันดับที่เก้าเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเหรียญกลมขนาดประมาณสักเหรียญห้าเหรียญสิบประมาณนี้นะครับมีกระไหลเงินกระไหลทองรุ่นอะไรผมจำไม่ได้ข้างหลังเป็นสิงห์ผมเรียกของผมว่าเหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงห์แบบนี้เล่นกันเป็นหมื่นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยาบางบ้านเนี่ยพระรุ่นนี้อาจจะไม่ได้ว่าพบเจอได้ง่ายเพราะถือว่าเป็นพระเก่าแล้วแต่ก็ยังพอพบเจอได้อาจจะไม่ได้พบเจอง่ายเท่าไหร่แต่ก็หลายคนก็ไม่รู้ว่ามีราคาคือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นแสนบางคนอาจจะคิดว่าหลักพันบางคนอาจจะคิดว่าไม่แพงจดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้สวยๆแบบนี้เป็นหมื่นนะครับผมหมื่นบาทหมื่นห้าหมื่นหกอะไรประมาณนี้นะครับผมไปกันที่อันดับสิบอันดับสุดท้ายนะครับผมข้ามฟากไปที่สายอีสานเหรียญจอมสุรินทร์ปีหนึ่งสามหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามปลุกเสกเป็นเหรียญของหลวงปู่ดุลเลยพระของท่านเนี่ยมีเล่นหลากหลายรุ่นแบบนี้ผมเจอบ่อยบางบ้านเนี่ยขนมาทั้งพานทั้งกระอับเนี่ยพระเหรียญใส่พานไปเลยเจอเจ็ดเหรียญเจอแปดเหรียญถ้าเนื้อนวะแพงเลยนะแบบนี้ก็เล่นกันประมาณสัก สามสี่ พันบาทอาจจะไม่ได้แพงมากถือว่าเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยเขาเรียกว่าเป็นพระประจำวันความหมายผมคือเจอทุกวันอาจจะไม่ได้แพงมากแต่เป็นพระที่ผมเจอทุกวันนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้เรียกว่าเหรียญจอมสุรินทร์หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามโอเคครับสิบอันดับพระที่มักพบเจอได้บ่อยในบ้านนะครับผมแล้วเป็นพระที่หลายคนมักไม่รู้ว่ามีราคาอาจจะไม่ได้แพงมากอย่างที่ผมโฟกัสมาตลอดว่าถ้าผมนำเสนอพระเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าพระแพงๆเนี่ยโอเคแหละเพื่อนๆอาจจะดูตื่นตาตื่นใจแต่ในความเป็นจริงแล้วพระพวกนี้มันไม่ได้พบเจอได้บ่อยดังนั้นพระที่ผมคัดมาเนี่ยจึงเป็นพระที่คิดว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเอาพระปูดูพ่อเดิมมาเนี่ยผมพูดไปสิบอันดับคนฟังผมแสนคนได้ประโยชน์อ่ะมันจะมีสักสามร้อยคนเพราะว่าพระประเภทนี้มันหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้แต่พระที่คัดมาเพื่อนๆฟังไปแสนคนเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับคนอย่างน้อย สามหมื่น คนจึงเป็นพระที่ผมคัดสรรมาแล้วว่านอกจากไม่ได้หายากแล้วก็ต้องเป็นพระที่ทุกชนชั้นทุกอาชีพสามารถพบเจอได้ไม่ว่าเราจะเล่นพระหรือไม่เล่นพระก็ตามนะครับผมจดจำภาพจดจำราคา save ภาพเก็บไว้จะแชร์คลิปนี้เก็บไว้หรือจะเข้ามาดูย้อนหลังจะบันทึกโพสต์จะอะไรก็แล้วแต่ตามแต่จะสะดวกนะครับผมคลิปต่างๆเนี่ยไม่ได้มีแค่สิบอันดับนี้เพื่อนๆเข้าไปดู ย้อนหลังนะครับทำไว้เป็นร้อยคลิปแล้วเราก็จะได้รู้ สิบ อันดับนี้ สิบ อันดับนี้อย่างไรแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆคุณอาทุกท่านที่ติดตามโดยเสมอมาไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่เป็นอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นกันตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงณวันนี้หรือเพิ่งรู้จักกันก็ตามแต่นะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจทุกการแชร์ทุกการไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ